นะครับโควต้าของมันละเกี่ยวที่หลังแล้ว
ใจเกี้ยง
เจ็ด
เท่าไหร่พอดีนะ
เพราะ ราคาเจ็ดเจ็ด
เจ็ดพันเจ็ด
อืม
ราคาไม่ดีเนาะ
ราคามันมันติดเฉียว
เจ็ดพันเจ็ดแล้วได้ไปเกียร์นะ
ขาดขาดเท่าไรก็ได้
เจ็ดสิบถังไม่ถึง
เกียนไอ้เจ็ดเกียนเจ็ดเจ็ดสิบหกไอ้หกสิบเจ็ด
เออเอาเถอะพอได้
ได้ไล่ละเกียน
ปีเถียน ฉีดยาคุมว่ะพรุ่งนี้ สองหม้อ
ได้
ใช่
ได้ราคาดีแล้วพี่
ไอ้เจ็ดพันเจ็ดแปดสิบ
อุ้ยแพงกว่าตะเชาอีก ตะเชาเจ็ดพันเจ็ด
ค่าหนุ่มมันค่อนข้างที่จะแต่อันเนี้ย
แล้วนั้นคันแยกหักมาแล้วนี่เดินมาเอาหัวเชื่อมอีกแล้ว ไงครับฝนตกครับ บอกแล้วมาไวมากผมส่งช่างตีลงที่บ้านแป๊บเดียวเลย ไม่รู้ว่าพี่พงศ์อาจจะลือเสร็จกันหรือเปล่า โอ้ ก็โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนก่อนเลยนะครับผมอ่ะ วันนี้ก็บ่ายแล้วเมื่อเช้าฝนตกแปะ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 มาตลอดครับแต่ไม่หนักไม่หนาเม็ดตกแบบทำงานเช้าไม่ได้อะออกเกี่ยวบ่ายโมงครับ ไปเดี๋ยวเจอกันหน้างานครับ ไปลุย พี่พงษ์แยกไปเดี่ยวนะครับไปกับตะลือ เดี๋ยวเราไปกับ ตะหลงช่างตี โอ้ใส่เกียร์ผิด ดูน้ำเป็นน้ำแบบขึ้นเยอะมากเลยครับ โอ้ ก้อนฝั่งเลยครับ แม่น้ำน่านนะครับพิจิตร นะครับถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเก็บสิบล้อกันเลยครับผม นี่ครับลงครับตรงมีตรงนี้สองเจ้า สิบสี่ไร่แล้วก็เดี๋ยวไปเก็บ ของเพื่อนหนุ่มตรงนู้นสองอัน โอเคครับเมื่อกี้ไปเกี่ยวเองมาเปลี่ยนช่างตี การคนาข้าวล้มครับฝนลงเม็ดอีกแล้วเนี่ย สองทุ่มแล้วนะครับแปลงนี้ เป็นกขสี่หนึ่งพวงนาโยนนะครับ ก็ไปครับ เจ็ดเจ็ดไร่ แถวเนี้ยนะ แล้วก็เดี๋ยวเสร็จเจ้านี้ เจ้าข้างก็เกี่ยวนะครับแต่รถลากนะชาวเพราะว่าไปขายไปบูนมันช้าครับเขาบอกเขาไม่อยากให้เรารอเดี๋ยวเราเดินไปเกี่ยวของเพื่อนหนุ่มตรงนู้น แล้วพอเกี่ยวของเพื่อนหนุ่มเสร็จแล้วเราก็กลับมาเกี่ยวนี่เราเช้าก็มาพอดี จะได้ไม่ต้องจอดรอครับเสียเวลา แดดออกได้ฝนลงเม็ดปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บนะครับเนี่ย เนี่ยดูได้ก็ลอยน้ำหยดลายๆนะ แม่ไหลดีข้าวแกงสวยครับ แม่ไหลดีจังเลยครับ ข้าวเหลืองสวยดีซะด้วยฮะ อ่ะเดี๋ยวไงเดี๋ยวรอฟังราคากระเชาจะได้ราคาเท่าไหร่ ข้าวดีจังเลยเนี่ย งวยง้ำเลยฮะ ต้นเขียวแต่รวงเหลืองครับ โอ้ โอ้ นู่นนะครับ นานโผล่โผล่โอ้ใครไม่แก่ก็โผล่โอ้ย เจ็ดไร่แปดเกียร์แล้วข้าวโคตรดีเลยนายโยน สี่หนึ่งพวงครับ พอดีพอดีรถตะเชาเลยนะครับ กระเจ้าล่อเต็มรถเลยเจ็ดไร่หวดไปประมาณแปดเกียนนะ เอาเรื่อง เดี๋ยวเราเสร็จตรงนี้เราไปเก็บให้เพื่อนหนุ่มตรงนู้นครับเดี๋ยวเอาช่างติขึ้นเทรลเลอร์ไปนานๆเดินไปก่อนละไม่ติดอะไรนะตรงนู้นนะฟางต้นไม้ยาวๆ แปดไร่ อ้าวแต่ประตูไม่เข้าที่ เอ้ย เดี๋ยวลองฟังราคาเจ้านี้ น่าจะขาดแปดเกียร์นิดหน่อย แต่เจ็ดเกียร์ปลายๆแหละ เนี่ยแล้วไม่ต้องเดินไปครับ เดี๋ยวนั้นเดินนำหน้าไปรีบๆ โอเค ย้ายกันย้ายงานก่อน เราจะกลับมาเกี่ยวตรงนี้ใหม่ <laughs> นานๆเดินมา เราขึ้นเทรลเลอร์มา เนี่ยครับเนี่ยอู้ดีเหมือนกันเนี่ยข้าวแน่นปึ๊บเลย พอได้ อุ้ยโอ้ อึ๊บ อืม ไป ลงแล้วติดรถเขา รถปั่นนาขวางหน้าอยู่ครับเขาย่ำนาตรงนี้ โครงอันนั้นน่ะไอ้โครงกระทิงไวไฟมั้งน่ะ <laughs> ตั้งหลายหมื่นเลย โอ้ไหลยังดีเลย เอ้ย พอดี เห็นเมื่อไหร่ครับ ไหลปุ๊บแตกเลย เข้าเบา อะไรเจ้าแปดเจ้าแปดเลย ติโต้มั้ง นี่ครับรวง เม็ดเบ้อเร่อเลย ข้าวอย่างนี้ไม่น่าไหลดีเนาะข้าวแบบเนี้ยนะสงสัยได้ความแก่งความเต่งทุกเม็ด เดี๋ยวเกี่ยวเจ้านี้รอตาเชา ข้าวพวกอะไรพวกตระกูลห้าหนึ่งหกหนึ่งซิสโต้แปดหนึ่งอะไรเนี่ย เกี่ยวง่ายครับต้นนิ่ม ข้าวสวยกิ๊บเลยนี่ เหลืองนะครับเนี่ย แต่เม็ดโอ้โห เม็ดเบ้อเร่อเลย เม็ดยังใหญ่เลยอ่ะ เออไหลดีจังเลยครับ แปดไร่นะฮะแปลงนี้ แปดไร่หรือเจ็ดไร่เนี่ยแหละหนุ่มบอกเมื่อกี้นี้ลืม แล้วนั้นคันแยกหักไปแล้วนี่เดินมาเอาหัวเชื่อมอีกแล้ว ไม่น่าขาดตรงนี้ปกติถ้าเคยขาดกันนะนะส่วนมากเขาจะขาดกันแล้วขาดที่ราวกันไก่แต่นี่ขาดที่ตัวประกับ ตรงเข่าควายเลย เชื่อมก่อน นี่ นี่เลย โอ้ เอาเดี๋ยวเชื่อมแป๊บ เอาแค่ใช้งานให้ผ่านวันนี้ไปก่อน แป๊บเดียว เดี๋ยวหนีบต่อกับแบตเลยครับยี่สิบสี่โวลต์หนีบขั้วบวกเลย ลดดินในตัวครับแล้วก็หนีบสายเชื่อมก็เชื่อมได้เลย นี่ครับเชื่อมไปแล้ว ไม่น่าฉีกตรงนี้ได้ อืมไปใช้ได้แล้ว นี่ครับ ใส่พอดี นายหนุ่มให้ไปเกี่ยวของตาเช้าอ่ะ ไปเลยขึ้นเทเลอร์ไป เพราะว่าตาเช้าเขาโทรมาบอกว่ารถไม่เยอะเขากำลังมาเดี๋ยวแยกไปแบ่งคนละตัวจะได้เร็วโอ้โหวุ่นวายอยู่แถวนี้แหละ อ้าวโอเค นี่ครับข้าวสวยกิ๊บอ่ะเดี๋ยวได้ฟังราคาสี่ระหว่างสี่หนึ่งพวงกับ เอ่อซิโต้ข้าวเบาดูที่ใครจะราคาสวยกว่าแต่ในเหลืองกว่า น่าจะเหลืองกว่าเจ้าที่ตะเชาเอาไปอ่ะ ดีวีถึงก็ขาใกล้ขาดเลยอ่ะไม่เคยขาดตรงกันสักที โอ้ยควันดำเลยครับ อุ้ย นี่ครับนาตะเชา ได้มาแล้วอุ้มหนึ่ง เจ้าของไปไหนเนี่ยถามหน่อยได้ราคาเท่าไหร่ อ้าวไม่อยู่
นะครับโควต้าของมันละเกี่ยวที่หลังแล้ว
ใจเกี้ยง
เจ็ด
เท่าไหร่พอดีนะ
เพราะ ราคาเจ็ดเจ็ด
เจ็ดพันเจ็ด
อืม
ราคาไม่ดีเนาะ
ขาดมันมันติดเฉียว
เจ็ดพันเจ็ดแล้วได้ไปเกียร์นะ
ขาดหนึ่งขาดเท่าไรก็ได้
เจ็ดสิบถังไม่ถึง
เจียนไอ้เจ็ดเจียนเจ็ดเจ็ดสิบหกไอ้หกสิบเจ็ด
เออเอาเถอะพอได้
ได้ไล่ละเกียน
ก็เมื่อกี้นี้รู้ราคาละเชาไปแล้วนะเจ็ดเจ็ดพันเท่าไหร่นะเจ็ดพันเจ็ดเลยจำไม่ผิดเจ็ดเกียร์เจ็ดสิบ เจ็ดไร่เดินเกินนาไปหน่อย สุดยอดเลย เดี๋ยวฟังราคาข้าวเบาของเพื่อนหนุ่มมั่ง แต่คิดว่า ยังไงก็ น่าจะได้ราคาน่าจะสูสีกับตาเชาอะหรืออาจจะได้ดีกว่า เพราะว่า เหลืองจัดเลยข้าวอะ แล้วน้ำหนักดีซะด้วย ก็ก็ตีกันเหลือไม่เท่าไรแล้ว นี่ หน่อยเดียว เดี๋ยวค่อยสอบถามราคาเขาเดี๋ยวเสร็จตรงนี้เดี๋ยวไปเกี่ยวไปลุมลุงชาวหรือไม่อาจจะไม่ลุม ไปลงของนั่นเลยอีกเจ้าหนึ่งเลยครับ ติดกันนั่นแหละของ นาเล็ก อยู่แถวนี้แหละเราอะวุ่นวายแล้วกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่แถวนี้
ปีเถียน ฉีดยาคุมว่ะพรุ่งนี้ สองหม้อ
ก็ใช่
ได้ ได้ราคาดีแล้วพี่
ไอ้เจ็ดพันเจ็ดแปดสิบ
อุ้ยแพงกว่าตะเชาอีก ตะเชาเจ็ดพันเจ็ด
ค่าหนุ่มมันค่อนข้างที่จะแต่อันเนี้ย
ก็ได้ไปเจ็ดแปด ราคาดีกว่าสี่หนึ่งแต่เช้าหน่อยเพราะว่าข้าวแปลงนี้เหลืองได้ไปสามเกียนเจ็ดสิบกว่า สามเกียนเจ็ดสิบ ห้าเกียนหกเกียนอยู่ในราวหกเกียน พอได้ ไปเดี๋ยวก็เดินไปช่วยนานๆเกี่ยว <laughs> แล้วดูวางท่อไปแม่เท่เลย เอาครับเสร็จครับแปลงนี้นี่ เดี๋ยว ดูก่อนไปช่วยตาเชาหรือลงเจ้าใหม่เลยแต่ เดี๋ยวไปลงตาเชาก่อนเกรงใจนะเชาคิวเขาด้วยไงเขาสาแบ่งมาให้ เดินส่งหน่อยหนึ่งของน้าเชาก็ไม่เยอะ ไปเดี๋ยวไปดูกันต่อ แหมวุ่นวายย้ายรถ <laughs> อยู่เกาะนี้แหละ อ่ะโอเคครับ เราเดินทางมาถึงที่เดิมนี่เดี๋ยวลุมพอตาเช้าก่อน นี่ครับแล้วก็นู้นเดี๋ยวเกี่ยวให้นาเล็กต่อ แต่ของนาเล็กข้าวเขาอีเด้งเยอะครับไม่ค่อยดี เดี๋ยวลุงน้อยมาลากแปลงนั้น ลงลงเลยเลยหลวมหมดแล้วหมดเสื่อมสภาพยังไม่แตกแตกไปสองลูกข้างนี้เดี๋ยวเปลี่ยนโซ่ตรง เก่าค้างใหม่ครับเดี๋ยวเอาข้างใหม่ไว้ข้างนี้ข้างนี้รับน้ำหนักเยอะใช้งานเยอะ โอ้ตาเช้าก็ไล่ละเกียรแล้วเนี่ย นานๆเกี่ยวไปแล้วสองอุ้ม แล้วช่างตีไปเกี่ยวมาแล้วโถงหกอุ้ม เอ้ยสามอุ้มหกเกียนแล้วเศษนั้นอีกเจ็ดก็ไล่ละเกียนเนียนเลยฮะ อ่าไม่ธรรมดา ครับ วันนี้เราอยู่ด้วยกัน ตลอด ทั้งวันเลยครับของวันนี้ ราคาคงอยู่ในเกณฑ์นี้มั้งยังไม่เห็นมีใครได้แปดพันเลยเนี่ยชุดหลังๆที่ว่าฝนตกมาเนี่ย น้อยจัด เนี่ยตาเชาตาเชานาโหลมตาเชานาโหลมแต่ขุดร่องมาแล้วซ้ายขวา เจ็ดเกียน ตายดิ แต่สามอุ้มไปแล้วไม่ใช่เหรอ โอ้เย็นมากเนี่ยเนี่ย นี่ก็โผล่อะสองเกียน ที่ไรอ่ะ
เก็บได้
โอ้เจ็ดไร่เอาเจ็ดเกียนพอแล้ว
เออไปได้กว่าแล้ว เป็นปีรอบแปดเกียนกว่า
โอ้เอ็มจีได้แปดเกียนกว่าเนาะได้ที
ที่ว่าอีที่ถ่ายมาเต็มกล่องเต็มกล่อง
อ่า นี่ครับเดี๋ยวเราจะพูด ยาว นี่เพลงหน้าดิ เทคโวยตายเลย ยังมีอมเขียวนะ แต่ดูต้นเหลือง โอ้ เจ็ดกว่าแล้วเนี่ยพอๆกับ พอๆกับเจ้านี้เลยเจ้านี้ได้เจ็ดเขียนเจ็ดสิบ เกือบเต็มเลยนะพอได้ หมดแล้ว เออ ไป ปิดจ็อบแต่เช้า เออเตะไปเที่ยวด้วย โอ้ย ก็เสร็จแล้วนะครับแปลงนี้ผมจะถ่ายได้สองอุ้มเองนะครับเก้าไร่แปลงนี้เข้าดีเข้าเด้งก็เยอะครับ ก็เดี๋ยวไปส่งนั้นก่อนเดี๋ยวกลับมารับช่างตีแล้วก็เดี๋ยวจะต้องออกไปย้าย ตะลือเข้าบ้านอีกเพราะว่าไม่มีคนขับหกล้อตลกมาขับหกล้อ ก็ตีแล้วว่าผมจะเลิกคันเดียวย้ายไปเกี่ยวสามคันเลยครับวันนี้ไปเดี๋ยวไปลุยกันต่อ โอเคเรียบร้อยครับ โอเคครับคันที่สอง เราส่งน้ำมันมาแล้ว โอ้ฝนตกมาแล้ว นู่น ขาวทิวทิวต้นไม้ด้วยครับเรียบร้อย ตกมาจากทางบางกระทุ่ม โงกเลยนะ นะขาวโพลนไปเลยนะ นะครับเป็นเส้นเส้นเส้นลงมา ไงครับฝนตกครับ บอกแล้วมาไวมากผมส่งช่างตีลงที่บ้านแป๊บเดียวเลย ไม่รู้ว่าพี่พงศ์อาจจะลือเสร็จกันหรือเปล่า โห เอาเรื่องเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวรู้เสร็จไม่เสร็จแต่เกี่ยวของพี่เทอยู่เจ็ดไร่เขาไปเกี่ยวมาเยอะอยู่พี่พงศ์อ่ะ เราก็เยอะพอได้ เขาเสร็จพอดีเลย นี่ครับฝนมืดมามืดตึ๊บแล้วนั่นโอ้โหดูน้ำมันหัวครับเทข้าวพอดี โอ้ได้ดีเหมือนกันนะน่ะ เจ็ดไร่ก็เจ็ดเกียนนั่นแหละนะถ้าลักษณะเนี้ย โอ้โยกครับลื่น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 ถัดถัด โอ้ โอ้ยทันลงสีไหมเนี่ย ไม่ทันซะมั้ง โอ้ย รวมเจ็ดเกียนนะ โอ้โหดูลงสิครับโอ้โหนี่ โอ้โห หมาหมดใหญ่แล้ว ดูครับปาดออกไปทางนางนาจ่าบอมไม่รู้ไม่ใช่น้อยอะดูครับไปทางโซนดงปูนู่น ปิดจ็อบครับ คันสุดท้ายของบ้าน ก็โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากเข้าไปติดตามกานชาวนา พา Seed x.1 แฟนเพจที่ Facebook ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเสมอมานะครับบายนะครับเพื่อนๆพี่สวัสดีครับ โอ้ยชุ่มฉ่ำอีกแล้ววันนี้เป็นไง